กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน 2 คนจริงๆสักทีนะครับ ตั้งแต่สงกรานต์นะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมก็จะรันเข้ามานะครับ จัดไปโปรแกรมระดับกลางรู้เรื่อง
ทรงตัว balance squat ให้ครูดู 20 เริ่ม เอ๊บ 1 2 ไปค่ะ 3 ลงหายใจเข้าขึ้นออก 4 ไปไหว 5 12 13 14 15 ไหว 16 มา 17 แขนตรงๆ มองไปข้างหน้าตรงๆ 5 ไป 6 7 13 ครูว่ารอด 14 ทิ้งก้นไปหลังหน่อย 15 ไป 16 ลงหายใจเข้า ขึ้นออก 17 จะครบละ 18 19 เอ๊บ โอเค 4 5 แขนตรงๆไว้ 6 แขนตรง 16 ลงหายใจเข้า 17 เอาให้ครบ 18 ไม่ก้มหน้า 19 มองกระจก โอเค ลงหายใจเข้าขึ้นออก 7 8 9 เตะตรงๆ 10 11 สควอตต่ำไปหน่อย 12 ไม่ต้องต่ำมาก 13 14 15 18 เหยียดแขนตรง 19 ครั้งเดียว 3 หายใจเข้า หายใจออก 4 เหยียดแขนตรง 5 ไป 6 7 ไป 8 9 10 15 16 17 18 2 3 ค่ะไป 4 5 8 9 10 11 12 มือวางยกขาขึ้นมา ยกเข่าขึ้นมามองไปข้างหน้า โอเค นิ่งๆนะครับ มองไปข้างหน้า เกร็งหน้าท้องหน่อย 1 นาที เอาโมเอาก้นลงนิดนึง โอเค นิ่งๆ แข็งๆ เกร็งท้องไว้แล้วก็ขมิบก้น ตำแหน่งหัวไหล่ไม่ตรงข้อมือเหยียบตัวมาหน้าหน่อย โอเค เมย์เหมือนกัน เหยียบมาหน้านิดนึง นิ่งๆ ถ้า1 นาทีรอดแสดงว่าพื้นฐานได้ หายใจเข้าออกยาวๆครูว่าได้นะ น่าจะรอดนะครูว่า แข็งๆวะ20 วิสุดท้าย10 9 8 7 6 5 4 3เก็บขาตรงๆ มองไปข้างหน้า ให้หัวไหล่ขนานข้อศอกหน่อยเหยียบหัวไหล่มาหน้านิดหนึ่งเอ๊บนิ่งๆ มองไปข้างหน้า น่าจะไหว ลองดู ระดับนี้นะครับ ก้นเมียโด่งไปหน่อย ก้นลงนิดนึง โอเค เก่งหน้าท้องไว้ ขมิบก้นไว้ อย่ายอมแพ้โม อย่ายอมแพ้ แข็งๆไว้ หายใจลึกๆ1 นาทีไป ครึ่งทางละ ครึ่งทางแล้วเร็ว แข็งๆไว้เร็ว ขานิ่งๆ ขานิ่งๆ ซ้ายขวา มือแข็งๆ นิ่งๆ และแทงเข่าซ้ายขวา เอาลองดู ครูว่าน่าจะได้1 นาที หัวไหล่ไม่ตรงแล้วเหยียบหัวไหล่ไปหน้าหน่อย เอาให้ถึงเร็ว เอาให้ถึง อย่าก้มหน้านะครับ เข่าชิดหน้าอก ซ้ายขวา หายใจลึกๆ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เหนื่อย
15 วิสุดท้าย เมย์สู้เขาเร็ว 5 4 3 2 1 โอเค กระโดดขาชิดขากว้างเริ่ม เอ๊บห้ามงอขาไป แข็งๆไว้ ลองดู1 นาที ก้นไม่โด่งค่ะ เก่งหน้าท้องอ่ะ เอาลองดูสิ โมไม่ก้มหน้า โมไม่ก้มหน้าไป ขาท้องนะครับ ไป เอาลองดูหน่อยสิ ได้หรือเปล่า รอดหรือเปล่า30 วิผ่านไป30 วิผ่านไป มีคนไม่ไหวนะ10 วิสุดท้ายเร็ว เมย์สู้หน่อยเร็ว5 4 3 2 1 โอเค อีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ดี ช้าๆไปเรื่อยๆ เน้นต่อเนื่องไม่เน้นเร็ว ไป ไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก่งหน้าท้องไว้ เอาลองดู1นาที เล่นท่าละ2เซตเอง น่าจะได้นะครูว่า ดี ขาชิด กว้าง ชิดกว้างไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบเลย ไม่ต้องรีบ ทำสลับก็ได้ ไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเอง ตอนนี้30วิผ่านไป สู้เขาเมมา น่าจะได้นะครูว่า ไหวนะ อย่าก้มหน้า อย่าก้มหน้า 20วิสุดท้าย เป็นยังไง เมหมดนะเนี่ยตอนเนี้ย 15วิเร็ว นิดเดียว 5 4 3 2 1 พอ โอเค พัก2นาที นี่ทำเหมือนเดิมค้าง ยกขาขึ้นมาค้างไว้เริ่มค่ะ ค้าง ขาสูงสูง ขาสูงสูง ถูกต้องค่ะ ค้างให้ครูดู 45 วินาที เก่งหน้าท้องไว้ อยากรู้โดนท้องไม่โดนให้เก่งค้างไว้ก่อน นิ่งๆ ไม่ต้องแข่งกับใครเลย ถ้าไม่ไหวก็วางได้เลย หายใจลึกๆ ผ่านไปแล้ว 25 นาที นะครับ เซตแรกคุณเล่น 30 นะ โมยกขาขึ้นหน่อย โอเค เอาลองดู 10 วิสุดท้ายนะครับ เก่งหน้าท้องไว้ 10 วิสุดท้ายเร็ว 5 4 3 2 1 พักครับ รอบนี้ครูจะเล่นเคลื่อนไหว เริ่ม 15 ครั้ง แทงเข่ามา วางกับพื้นเลย 1 2 ช้าๆ 3 ไป 4 วางกับพื้นจะได้พักไปด้วย 5 6 เอา 15 ครั้งค่ะ 7 8 9 ค่ะไป 10 11 12 ไหวอยู่ 13 14 15 โอเคพอ